พี่เฮาเอ้ย ไปบ่เคยยอมพันหัวโลนใส่พ้นน้ำ
สวัสดีครับ นิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองบวบ
ชวน
ตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณศรีสะเกษนะครับ มาชมการรำสะเองนะครับ เดือน7เลยครับยังมีรำอยู่ด้วยครับนี่ คอนสิเขาพรรษาแล้วครับ เรียกว่าใกล้สิคณะ ช่วงปลายฤดูนะครับในการรำสะเอง หมอแคนเสือนะครับนี่
เจ้าก็บอก
ผือใหญ่แล้วก็อาจารย์กล้วยนะครับนี่ บ้านกอ
ใส่
นะครับ
ตากแกน ลาพี่เอ้ย
โพธิ์ศรีสุวรรณนี่บ้านหอย นะครับอีกหนึ่งอาจารย์นะครับเนี่ย
เจ้าสุแจ
โพธิ์ศรีสุวรรณ โอ้ตัวนี้อยู่อุทุมพรพิสัยครับตำบลหัวช้างนะครับ นี่หมอแคนเสือ แมวเก้าชีวิตนะครับ หมอแคน ครูบารมีผีฝ่าหรือว่าสะเองนะครับ
อา ยาย เจ้าผู้มือตีนสวย ยึดใส่กาบของน้อยอาย บาดแรงของกินบ้าน คือสิไข่บ่เป็นน้อย
หมอลำนี่สาวพันง่านะครับเพิ่นเอิ้นว่าฉายาเพิ่น สาวพันง่าจาก บ้านโพธิ์ศรีสุวรรณเพิ่นว่านะครับ เจ้าถิ่น มา ขับกล่อมเป็นพญาหรือว่าก้อนลำโบราณในการลำสะเองตัวนี้นะครับ
เขาก็ลือลือแล้ว เขาลือซาลือซาเด้อละอาย เขาก็ลือซายอ สาพงาน้อยซาลือละมา ผู้ดีไปอาย ชวดจ้า
โอ้เบิ่งสเต็ปเลยครับการลำการเป่าการตี ทุกอย่างคือศิลปะเลยครับ นิคมออนทัวร์นะครับช่วงนี้จะไลฟ์สดนะครับเพราะว่าจะหมดฤดูแล้วอยากให้ชมกันสดๆทางช่อง YouTube ของนิคมออนทัวร์นะครับ
ขันแม่นเจ้ากับแม่นอาย ขันแม่นงามกับแม่นอาย ยืมเพชรเพิ่นมาไหนอาย ยืมขาเพิ่นยาง ขันสิไล่สั่งสาบหน้าน้อง ไปยืมมาเป็นมานะ มา ไปอาย สวดจ้า
ความเชื่อของ คนพื้นถิ่นนะครับที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษเฉพาะกลุ่มนะครับ เกิดจากความไม่สบายร่างกาย ในยุคก่อนนะครับที่นับถือกันมาแบบนี้ ไม่สบายก็คือในยุคก่อนที่ทางการแพทย์เข้าไม่ถึงนะครับ คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยบางทีไปหาหมอในปัจจุบันนี้อาจจะไม่เจอโรคนะครับก็เลยมาต้องมา นับถือนะครับ เรียกว่าเป็นสิ่งที่
ตามนะ
เป็นสร้างกำลังใจนะครับนี่อาการเหมือนคนแก่นี่คือบรรพบุรุษเข้ามาสิงสถิตนะครับนี่
เป็นอา
การเดินเหมือนกระเพกกระเพกเหมือนคนแก่ นี่ครับ
บ่มาพอหนัก
ไม่รู้ตัวนะครับ
พ่อใหญ่หวาน
ก็จะมีผู้ประคองนะครับ
บ่ค่อยมีหลายเนี่ย
บ้านหนองบวบจะใช้เป็นภาษาลาวนะครับ เป็นลาวนะครับ
จะมาคือมาอ่อนนอละอาย
ต่อไปผืนใหญ่จะเป็นซวยนะครับ หรือว่ากุยผสมนะครับ
พี่น้องใส่แกง
ชมกันสดๆจากช่องนิคมออนทัวร์นะครับ
พ่อใหญ่หวานขาแดง
นี่ยังไม่ออกนะครับ นี่มาจากอีกหมู่บ้านหนึ่งอีกตำบลหนึ่งนะครับ นาเสื้อดำมาจากบ้านสวาย เข้านานแล้วแต่ยังไม่ออกนะครับ นี่เดินกระเพกกระเพก เป็นท่าทางก็เหมือนคนแก่นะครับ
พ่อใหญ่หวานขาแดง เออ จะหูใครบ้าง
นี่ครับ
จะหูแม่ใครบ้าง
ดูกองก็ตั้งแต่รุ่นโบราณนะครับ
พอตันใจ บ่มีหยังให้ มีหวย มันตันใจโลกจอ พี่น้อง
เสียงลำเป็นกรพญาโบราณ เป็นคำโบราณนะครับ ลำก็จะไม่เหมือนหมอลำทั่วไปจะเป็นสังวาสเพื่อนว่าสังวาสทำนอง นะครับกรลำนะครับ นี่คือผู้ที่ลำ ฉายาสาวพันงานะครับ
นกเขาลงกินข้าวอยู่หน้านอนไอ้พวกแกนกโกงสั่งบ่ไหล พี่เขาเอ้ยวันนั้นไปที่กระจกน้อยสั่งมาปล่อยให้หากินน้อ ไอ้บ่ฮัก สาบงาน้องบ่เอา ไอ้เมา สาบงาน้องบ่ลา
ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้กำลังชมอยู่
บ้า
57 ท่านนะครับ
ข่อยประขาเมืองสวย ได้ยินบ่ล่ะ
สวัสดีครับพี่สมบูรณ์บัวชัยทักทายมานะครับ
ไอ้แลนลงรวย
ในคอมเมนต์นะครับ
ถ้าใครกล้วยกับแม่นะ
ชมจากที่ไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับ
ป้า ปูนี่ไป
สัญญาณชัดเจนไหมหรือว่าชมที่ไหนเคยเห็นไหมหรือว่าเคยเห็นแต่ก่อนว่าที่อำเภอไหนจังหวัดไหนมี ก็ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนะครับ
ไปบ่ได้แล้วคนนี้ขาบ่ดี
ครับรำได้ประมาณสักพักหนึ่งนะครับคุณยายก็จะพัก
ไปบ่ได้เด้อข่อยขาข่อยบ่ดี
นั่งรำนะครับมือกลองบอกว่าให้นั่งรำ จังหวะใหญ่ๆรำเป็นช่วงๆ
มันว่าส่วนไว้แน่ หอยกวางอยู่ทะเลเอ้ย ขันมาเจ้ามอสวาน ที่ส่วนคุยใต้ตาลาม
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเที่ยว
พี่เฮาเอ้ย
ทำทานนะครับ
ขันมาไอ้บ่สวนจะกวนไอ้อยู่บ่เป็
ทักทายใน คอมเมนต์นะครับ
น
เป็นบรรยากาศที่
คนในไกลอกลอย
เรียกว่าปลายฤดูนะครับ จะรำก็ช่วง
พ่อ
ออกพรรษาถึงฤดูกาลเข้าพรรษาก็จะหยุดไป3
จะดูเห็น
เดือนนะครับ
พ่อกูบาเอ้ยแม่กูบาเอ้ย ว่าจะตกปีกขา ว่าจะเอาปีกคานไปกลัวยันไก่อกกู ละ
ผู้ชมกำลังชมการถ่ายทอดสดรำสะเองนะครับ สดจากโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับตำบลโหนด
คนสิลาย
แต่ละท่าเต้นแต่ละการรำก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
แสนกันเด้อ
ท่ารำก็จะแตกต่างกันไป
มันจะนำมา
สวัสดีครับคุณสร้างสิงหะชมจากขุขันธ์เรียกว่ามาเล่นแม่มด การรำอาจจะต่างกันแค่เครื่องดนตรีแต่ว่าวัตถุประสงค์อาจจะเหมือนกันนะครับที่ขุขันธ์นะครับเนาะ วัตถุประสงค์คือให้อยู่ดีมีแหงอยู่เย็นเป็นสุขรำเพื่อบูชาของรักษานะครับ สุรินทร์นะครับ ก็มีบุรีรัมย์ นะครับแถวขุขันธ์ศรีรัตนะพายุมีนะครับ ที่ศรีสะเกษนะครับ ราศีก็มีเป็นบางพื้นที่เนาะอุทุมพรโซนทาง ต่อเขตโพธิ์ศรีสุวรรณก็ยังเยอะอยู่นะครับ ในการรำสะเองรำผีฟ้าแบบนี้นะครับปรางกูห้วยทับทันก็ยังมีนะครับ เมืองจันทร์นะครับ พูดถึงในตัวศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
อ่า ที่มาเป็นน้องบาง อย่าเป็นงูสิงเสือ ไปนอนใต้นะถึงด้านอาย บ้านพระเขาปุ๊บแล้ว ไปนอนนิ่งบ่เตียงบ่
ยิ่งบ่ายๆมาสนุกนะครับ อากาศก็ดีนะครับ
อย่าว่าโบราณ
ให้ดูวิว นี่ครับบ้านนาบ้านป่านะ
ร่างกาย
ออกมาอยู่แนมหน้านะครับเนาะบรรยากาศดีมากนะครับ
โบราณ
เป็นที่ส่วนตัวนะครับเอานะครับนี่เป็น
บอกข้าวแกมีบ่แพ้
เต้นเป็นคู่ลงเป็นคู่นะครับ
ข้าว ไป
ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับ ส่วนมากจะไลฟ์ทางเพจวันนี้อยากให้ท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ได้อรรถรส ชมกันสดๆนะครับ ในรูปแบบของอารมณ์สดๆนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบเรื่องของวิถีชีวิตศิลปวัฒนธรรมความเชื่อโบราณ ไทยบ้านศรีสะเกษนะครับ สวัสดีครับคุณสังเวียนนะครับ ทักทายมาจากที่ไหนเนาะครับ บอกพื้นที่ได้นะครับ มือกลองมือแคนต้องรำทั้งวันพักเป็นช่วงๆนะครับ เรียกว่ารำตั้งแต่9โมงนะครับจะเสร็จอีกทีประมาณ4โมงเย็นนะครับ แล้วแต่บางหมู่บ้านก็เสร็จ3โมงนะครับ แล้วแต่ แต่ละหมู่บ้านนั้นๆความสะดวกนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องนิคมออนทัวร์แล้วก็เข้ามารับชมทุกคลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คลิปเต็มนะครับที่ผมลงแล้วก็ทางไลฟ์สดหรือว่าทางช็อตนะครับ แล้วก็ทางโพสต์ชุมชนนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ จะได้มี ทุนเรียกว่าทุนเป็นกำลังใจในการเดินทางไปถ่ายทำคลิปไกลๆได้นะครับ
ยุ่ง เจอ พี่มาแค่น้องไง
ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องนะครับให้อยู่ด้วยกันไปได้นานๆนะครับ ในการทำงานของนิคมออนทัวร์นะครับ ปีนี้ก็ สะเองผีฟ้าก็จะเยอะนะครับในช่วงกุมภามาถึงพฤษภานะครับทางช่องก็จะลง ลักษณะแบบนี้เยอะเพราะว่าอยู่กับคนพื้นถิ่นในที่นี่นะครับก็จะมี เรื่องเล่าแล้วก็มีการแสดงแบบนี้นะครับแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลนะครับ ที่อยู่ใกล้บ้านของนิคมออนทัวร์นะครับก็จะมาถ่าย ทำคลิปให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับพี่น้องทางไกลทางต่างจังหวัดนะครับก็จะได้ชมกันด้วยหรือว่าภาคอื่น ต่างประเทศนะครับ ได้ชมกันนะครับ บางที่ก็ไม่มีแล้วนะครับ ภาษาผญาโบราณดูชุดพื้นถิ่นดูท่ารำ นะครับ ของบวงสรวงนะครับ อ้าวลงแล้วครับนะลงแล้ว เป็นลงบ่ครับ โอ้ครับ นะครับลง แต่ละท่าทางแต่ละลีลาการลง ก็จะ ไม่เหมือนใครไม่เหมือนกันนะครับเพราะมาแต่คนละผีก็ว่าอะไรนะครับคนละเจ้านะครับคนละพ่อละแม่เพิ่นว่า อันนี้ก็ครับ โอ้ผีฟ้อนบ่เป็น ครับครับ ครับ คุณยายบอกว่า กลุ่มให้กับผู้ที่มาลงฟ้อนบางคนก็ฟ้อนไม่เป็นนะครับ
นอน ต่อยน้องแม่น้อง ขดับแน่ เล็กน้อย
สร้างงานสร้างอาชีพสร้างเศรษฐกิจในชุมชนการจัดรำผีฟ้าเนาะมองในแง่ของเศรษฐกิจชุมชนนะครับ มีการจับจ่ายซื้อของในร้านของชำในหมู่บ้านนะครับพบคนแก่คนเฒ่าได้มาพบปะกันนะครับ ไม่ให้เป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะครับใครเหงา นะครับกลับมาพบปะนี่เป็นกิจกรรมคนแก่ต่างจังหวัดก็ว่าได้นะครับ ในการรำสะเองหรือว่ารำผีฟ้านี่คนแก่ได้มาโฮมกันตุ่มกันแบบนี้ก็ ได้ วัตถุประสงค์ก็ให้อยู่ดีมีแห้งนี่คือวัตถุประสงค์ของเพิ่น บ่แม่นว่าอิหยังเด้ครับรำให้อยู่ดีมีแห้ง ในความหมาย บางคนก็คอมเมนต์บอกว่าโอ้ยเป็นปอบเป็นโพงไม่ใช่นะครับนี่คือ ถ้าศึกษาดูจากข้อมูลที่ผมทำ คลิปมาเนี่ยก็คือว่ารำให้อยู่ดีมีแหงนะครับไม่ได้เรียนของ อุตริอะไรอย่างใดนะครับบ่แม่นเฮียนศาสตร์แบบไสยศาสตร์นะครับนี่คือความเชื่อนะครับคนละแบบกันนะครับ คือผมอธิบายให้คนเข้าใจถึงคนที่เพิ่งเข้ามาชมหรือว่า ทำความเข้าใจนะครับบางทีว่า อาจจะคลาดเคลื่อนได้เนาะก็พยายามให้ข้อมูลช่วงขณะที่ไลฟ์สด แคนกลองก็เริ่มช้าลงนะครับเป็นสัญลักษณ์ บ่งบอกถึง หมดยกนะครับหมดยกเป็นช่วงๆรอบนี้ลุงเสือจัดให้เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมงกว่าๆสวัสดีครับนั่นนะครับจ้างได้จ้างได้ทีมนี้นะครับ โทรมาหาลุงเสือเบอร์เดิมนะครับ นี่ครับเพิ่นพักกันเลยได้ครับอันนี้เอาละครับเราชมไลฟ์สดจากทาง YouTube สดๆนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับคือบรรยากาศนะครับพี่น้อง ชาวโพธิ์ศรีสุวรรณเฉพาะกลุ่มอ่ะนี่คือหลัง เบื้องหลังเราเห็นหน้าคนไทยเนี่ย <laughs> นะครับ
ข่อยงามบ่
โอ้ คุณยายบอกว่างามงามครับ งามเสียงก็ดี เสียงก็ดีนะครับ
ถ่ายทอดทองได้ล่ะค่ะนี่
ตอนนี้อยู่ใน YouTube อยู่ครับ ช่องนิคมออนทัวร์ครับ ครับตอนนี้กำลังสดอยู่ครับนี่ขับไปเบิ่งได้เลยครับหลังจากนี้ไปประมาณ5 นาทีแต่ผมลงไหลนะครับ นี่ครับนิคมออนทัวร์ ครับนี่คือ
ไปลงโทรทัศน์ให้ลูกข่อยเบิ่งแน่เด้อ
เบิ่งได้เลยครับยันนี่ครับ
ยังเหลือเหมือนเดิม
ครับนี่ครับคันนี่อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
อายุข่อยนะ
ครับ
ข่อยพ่อจะได้ 40 โอ้47
โอ้47
โอ้74
เออสลับสลับเออสลับ
พ่อแม่ถือออกเลขล่าบ่พี่
ครับ
นะ
เอาแล้วก็ฝากตัวนี้ด้วยครับไผ ครับเดี๋ยวไผจะได้ไม่กวาดเนาะ ลุงเสือนะครับนี่ไม้กวาดสดๆเอ้ยไม้กวาดเฮ็ดเองทำเองนี่ไม้กวาด ไม้กวาดนี่แหละกวาดเฮือนแต่เฮานี่แหละ
หรืออยากได้น้ำอ้อยสดก็ยังมีนะ
น้ำอ้อยสดก็มีอยู่ตำบลผือใหญ่นะครับบ้านนาโพน นะครับตัวนี้โทรมาได้ครับอันละเท่าไหร่ครับลุงเสือนี่
อันนี้ผมขาย2 อัน 100อันนี้3 อัน 100
มีสองราคา สองอันร้อยกับสามอันร้อย30 40 บาทสามอันร้อยอันนี้ก็คืออันละ50 บาท เห็น
ถ้าเอาอันเดียวก็60
อันเดียวนี่เอา60แต่ว่าสองอันร้อยนะครับส่งได้นะครับ
2 อันละ 100 <laughs> ลดราคาให้พิเศษ
ครับโทรทุกเบอร์โทรในลุงเสือครับเบอร์
เบอร์โทร092ครับ
092
540
540
3466
3466โทรมาลุงเสือ ส่งออนไลน์แต่ว่ากับลุงเสือขอค่าส่งเลยด้วยครับเพราะว่าเพิ่นต้องออกไปส่งเพราะว่าไปรษณีย์อยู่ใกล้
แม่น
ท่านผู้ชมชมอยู่ตอนนี้เท่าไหร่นี่114 คนเด้อ ฝากลุงเสืออบานพลตำบลผือใหญ่โพธิ์ศรีสุวรรณ นะครับฝากไม้กวาดนะครับทำเองนี่ หนาแน่นครับผมเคยไปทำคลิปให้เพิ่นแล้วครับนี่ นะครับ เพิ่นเฮ็ดแบบว่า น้ำอ้อยน้ำไผมีงานอยากได้ไปเฮ็ดโรงทานก็ได้น้ำอ้อยสดนะเพิ่นปลูกเองอ้อยสุพรรณ
สุพรรณ
สุพรรณ50เนาะขันสดๆแต่กับเพิ่นมีเครื่องขันเครื่องปั่นหลักไว้รถโมบายแลนขายนะครับแลนขายตามหมู่บ้านนะครับตามงานต่างๆติดต่อมาลุงเสือที่เบอร์โทรที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะครับพอดีผมไลฟ์สด นะครับผมกระทวนรูดเบิ้งเด้อครับคำแมนว่าเบอร์โทรมันใกล้นะครับเบอร์โทรใกล้นะครับรูดเบิ้งนะครับ ว่าลุงเสือนี่เพิ่นฝีมือเพิ่นดีผมเคยไปดูแล้วครับ
เคยไปใช้ด้วย
ทำด้วยความประณีตแล้วก็แข็งแรงทนทาน
เอาไปใช้ด้วยเอง
ครับนี่แหละคือ
นิคมออนทัวร์ก็เคยไปใช้อยู่
เคยไปใช้ทนครับนี่เพิ่นว่านะเพิ่นบอกเลยล่ะว่าทนนี่ไม้ไผ่นะครับนี่นั่นเพิ่นลูกค้าเพิ่นก็ยังนี่เพิ่นมาขายในนี่ก็ว่าทนนะครับทนนี่
บอกครูกันสั่ง
บอกกูกันนะครับ
คู่กันเลยอ่ะ
นี่ครับ นะครับ นะครับเอาซื้อว่า
แล้วก็ทนดีๆได้ทนคือเจ้าของเรานี่ล่ะ
นะครับ เจ้าของนี่ก็ผมให้ตั้งชื่อให้เป็นแมวเก่าชีวิต <laughs> ไม่ยอมเราเลย
เรามีลูกเต็มบ้านไม่หลานเต็มเมืองคุณได้ตอนนี้
ครับ พอว่าเพิ่นทนนะแต่การลูกนี่ที่แฟนคลับเพิ่นเห็นบ่จังไดก็ต้องเป็นลุงเสือ <laughs> มาเป่าแค้นนะครับ
ไม่ท้อถอย
ไม่ท้อถอยนะครับนี่ก็คือ แบบใจสู่แล้วก็ใจรักนะครับเนาะโอ้ครับผม
ชีวิตต้องสู้ แต่คนนี้บ่มีเมียได้นี่
ไหนแม่นอยู่บ่
บ่มีเมีย
เฮ้ยเมียเพิ่นงามคือหยังนี่ตัว
บ่มีเมียมีแต่น้องสาว
<laughs>
มีแต่น้องสาว
โอ้ไปหอดเฮือนมันตัว เอาครับฝากไม่กวาดด้วยครับของคุณตาเนาะครับเนาะคุณลุงไหม คุณลุงเสือบ้านอโพนตำบลผือใหญ่โพธิ์ศรีสุวรรณศรีสะเกษนะครับ เพิ่นให้ไปเบิ่งบกบกบัดนี้นี่กล้องเพิ่นล้นนะครับ ไอ้กลองนี้เพื่อให้มันหนังหน้ากลองมันตึงแล้วก็จะไปตีได้มันจะเสียงไพเราะนะครับทุกครั้งที่หมดยกก็
พกเมียมาได้เหรอไอ้
จะตี
พกเมียมาได้เหรอ
ก็จะ ลนไฟอย่างเงี้ยขางไฟเพิ่นว่าแล้วก็
พกเมียมาได้เหรอไอ้
ตีให้มันดังแห้งให้มันดังมวนเพิ่นว่าเอา
มาแค่นี้ก็พกเมียมาดู
นะครับโอ้สาวพันงาเพิ่นคักขนาดเลย
พกเมียมาได้เหรอไอ้
ผู้ใดซื้ออันนี้ไหมไหมไทยไหมไทยเป็นลูกย่ายบ่
จ้า
ไหมไทยเห็นบ่
จ้า
ที่เพิ่นเต้นดีๆเอกลักษณ์ของเพิ่นบ่
จ้า
ในย่ายอยู่บ้านใดครับ
ยายอยู่บ้านโดดจ้า
ผมนึกว่าแต่บ้านโพสี
ยายอยู่บ้านโดดจ้า
โอ้ย ผมขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับบอกว่าบ้านโพสีนะ
จ้า
เห็นว่าเห็นมาล่ำแถวๆนี้นะ
อยู่บ้านโดด
โอ้ครับครับครับสาวพันงา
แม่ไหมไข่เนี่ยล่ะจ้า
จ้างได้เด้อครับเห็นไปล่ำไปหอดตำบลแขมพุ่นบ้านเนียงก็จ้างไป
จ้า ไปอยู่
โอ้แน่นอนโอ้แน่นอนแน่นอน เพิ่น แต่ว่าเพิ่นว่าเสียดายจำเพิ่นได้อยู่เพิ่นว่าอันนี้งัวผ้าเจ็บ ก็เลยยาง
เรียกขาคอยแพ้อยู่นี่
บ่ค่อยดีปานใดเพิ่นว่า นั่นครับจำได้เบิดจำได้เบิดพี่กายเพิ่นเล่าให้ฟังนะ นะครับผม ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
จ้า
นี่คือมือหมกคณะนะครับมีเครื่องเสียงก็มีนะครับสำรอง บ่ยากเลยคันแม่นว่า คันมันมาอารมณ์ต่อเนื่องนี่บ่อยากให้หยุดพักยกบอกมาได้เลยนี่ลูกเสือจัดให้นี่ครับ
ได้ครับจัดได้ครับ
นี่เป็น standby ไปเบิดทุกอย่างนี่ทั้งลำโพงทั้งขยายเสียงทั้งอิหยังมีเบิด นี่แหละครับจ้างลูกเสือได้สองแบบเพื่อนกันเลยครับ เอา มานะครับนี่ละหมอแคนติดต่อแต่เนิ่นปีนี้ก็ได้เห็นเราลงบุกไว้
ซื้อ 132
นี่ ได้ครับนี่คันเป็นว่าอยากมวนแบบอีกเอกลักษณ์หนึงก็ แต่ก็มีเครื่องเสียงให้นะครับ นี่
มีทุกอย่าง
ต้นบกบกเนาะเอา 100กว่าคนนะครับเบิ่งไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับโอ้ดีใจหลายครับที่ว่า เปิดไลฟ์ได้ถือว่านิคมออนทัวร์ก็ถือว่าประสบ ดีใจอยู่เพราะว่าพี่น้องเนาะให้ความสนใจในไลฟ์สดของช่อง YouTube ของนิคมออนทัวร์นะครับผมต้องขอบพระคุณมากๆนะครับผม เอา
พกเมียมาได้เหรอไอ้
<laughs> เอาละครับผม
จากที่นี่ก็พกเมียมาด้วย
บรรยากาศ บ้านเฮาเนาะนี่ครับห้องบ้านเพิ่นดีได้แต่ว่าทางเข้ามาลมหน่อยๆนึง ห้องเฟืองนะครับ เพิ่นก็มีโคกหนองนาของเพิ่นคือกันได้หน่อยๆเนาะนี่นะครับผมนี่ คือการน้ำสางหรือน้องสานี่โอ้คันฝนมาตกมาใส่คือสิอันนี้อยู่เนาะ คือสิ กินได้นะเพราะว่าเห็นไหมขั้นกออยู่นะ โอ้ครับนี่คือเพิ่นกำลังหว่านข้าวใหม่บรรยากาศ เดี๋ยวก็สิเข้ากลางเดือนของเดือนมิถุนายนแล้วครับนี่บรรยากาศดีแห้งอยู่ใต้ฮ่มบกนะครับนี่คือบ้านเจ้าภาพเพิ่นนอกมื้อนี้ นะครับก็ดีใจนะครับคุณยายๆก็อัธยาศัยดีนะครับนี่คือวิถีชาวบ้าน นะครับมันม่วนตัวมาอยู่ในวิถีชาวบ้านแบบนี้นะครับมี ผมก็อินไปนำเพิ่นคือกันอินไปในเรื่องราวอินไปของอารมณ์ของคุณยายๆแล้วก็ของหมอแคนนะครับมื้อนี้นะครับได้มา ถ่ายทำคลิปแล้วก็มาพ้อบรรยากาศสดๆให้พี่ให้น้องเบิ่งในวันนี้นะครับเนาะ เอานะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ รับชมและติดตามกดไลค์กดแชร์ทางเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube ของนิคมออนทัวร์ทุกท่านทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วก็ไปนี่ครับสมหมายวะสมหมายคุณสวัสดีครับคุณสมหมายทักทายมากก็ตอบสายกับผมยังด้วยครับ มาทางไลฟ์สดนะครับเอาผมสิลงไลฟ์นะครับวันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับนิคมออนทัวร์ด้วยทุกท่านทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ
เสียแห้งนะ น้อง ตา